หน่วยฤดูฝน เรื่องสภาพอากาศในฤดูฝน ชั้นอนุบาล วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สภาพอากาศในฤดูฝนกันนะคะ ว่าฤดูฝนของเรานั้นมีสภาพอากาศเป็นอย่างไร สภาพอากาศในฤดูฝนนั้นนะคะ เราจะพบเห็นก้อนเมฆนะคะ แล้วก็มีฝนตก และในบางครั้งนะคะ จะเกิดฟ้าร้อง ฟ้าผ่า แล้วก็ฟ้าแลบให้เราได้เห็นบ่อยๆค่ะ ดังนั้นอุปกรณ์ที่จะช่วยป้องกันฝนนะคะ ในช่วงฤดูฝนนะคะ ได้แก่ร่มนะคะ เด็กๆควรพกร่มในหน้าฝนนะคะ เสื้อกันฝนที่ต้องสวมใส่ และรองเท้าบูทนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เท้าของเราเปียกน้ำฝน หรือเดินไปในบริเวณที่มีน้ำขังนะคะ เพราะว่าน้ำเหล่านี้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค และอาจทำให้เกิดโรคฉี่หนูได้นะคะ และเรามาดูวิธีการแต่งกายกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีเสื้อกันฝน รองเท้าบูท แล้วก็ร่มนั่นเองค่ะ ในขณะที่ฝนตกใช่ไหมคะ เด็กๆต้องพกอุปกรณ์เหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ และเด็กๆไม่ควรเดินตากฝนนะคะ หรือเล่นน้ำฝน เพราะจะทำให้เด็กๆมีน้ำมูก เป็นหวัด และก็ไม่สบายได้นะคะ และเมื่อเด็กๆไม่สบาย เด็กๆก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะ เพื่อนำยามารับประทานให้หายนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพของตนเองนะคะ โดยเชื่อฟังคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ ท่านผู้ปกครอง และก็คุณครูในการดูแลตนเองด้วยนะคะ
ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูด้วยนะคะ อุปกรณ์ป้องกันฝนมีอะไรบ้าง เขียนคำตามรอยประและลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กับคำ เขียนคำตามรอยประและลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กับคำ เด็กๆลองมาสังเกตที่รูปภาพนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ฝนกำลังตกเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ใส่ชุดอุปกรณ์ป้องกันฝนค่ะ โดยมีเสื้อคลุมฝนค่ะ รองเท้าบูท แล้วก็ร่มใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเรานะคะ จะมาเขียนคำตามรอยประกันค่ะ เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมานะคะ แล้วก็เขียนคำตามรอยประพร้อมคุณครูเลยค่ะ ร่ม ร่ม คำต่อไปเลยนะคะ รองเท้าบูท รองเท้าบูท คำสุดท้ายค่ะ เสื้อกันฝน เสื้อกันฝน ต่อไปเขาให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นโยงภาพนะคะ ให้สัมพันธ์กับคำค่ะ รูปแรกคือรูปร่มใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วคำว่าร่มอยู่ตรงไหนนะ เด็กๆลองหาสิคะ เก่งมากค่ะ ตรงนี้นี่เอง เด็กๆก็จุดสีส้มนะคะ แล้วก็ลากไปหาคำได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ รูปที่2นะคะ นั่นก็คือรูปรองเท้าบูทใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วคำว่ารองเท้าบูทอยู่ตรงไหนนะ เก่งมากค่ะ คำนี้นี่เอง เด็กๆจุดสีส้มนะคะ แล้วก็ลากไปหาคำได้เลยค่ะ และสุดท้ายค่ะเด็กๆ นี่ก็คือเสื้อกันฝนใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วคำว่าเสื้อกันฝนอยู่ตรงไหนนะ เหลือคำเดียวแล้ว คำนี้นี่เอง เด็กๆก็ลากนะคะ จากรูปไปหาคำได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งที่2กันเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านคำสั่งตามคุณครูนะคะ อ่านชื่อวัสดุตามครู และเขียนวงกลมล้อมรอบภาพวัสดุที่ป้องกันฝนและกันน้ำได้ อ่านชื่อวัสดุตามครู และเขียนวงกลมล้อมรอบ ภาพวัสดุที่ป้องกันฝนและกันน้ำได้ เด็กๆลองมาสังเกตนะคะ ใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูค่ะ หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ เรามาดูที่รูปที่2ใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูค่ะ ถุงใส่ขยะ ถุงใส่ขยะ เด็กๆลองมาสังเกตที่รูปแรกใช่ไหมคะ คือรูปของหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์นะคะ ก็จะทำมาจากกระดาษ แล้วเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าหนังสือพิมพ์โดนน้ำหรือว่าเปียกฝนเด็กๆว่าหนังสือพิมพ์จะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะ กระดาษของหนังสือพิมพ์ก็จะขาดนะคะ เพราะฉะนั้นหนังสือพิมพ์นะคะ ก็ไม่สามารถกันฝนแล้วก็กันน้ำได้ค่ะ เรามาดูที่รูปที่2ค่ะ นั่นก็คือถุงใส่ขยะใช่ไหมคะ ถุงขยะใบนี้ค่ะเด็กๆทำมาจากพลาสติกใช่ไหมคะ เวลาที่เปียกฝนหรือว่าเปียกน้ำนะคะ ของที่อยู่ในถุงนี้นะคะ ก็จะไม่เปียกค่ะ เพราะว่าพลาสติกนะคะ สามารถกันฝนแล้วก็กันน้ำได้นั่นเองค่ะ แล้วในคำสั่งเขาให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบวัสดุที่สามารถป้องกันฝนแล้วก็กันน้ำได้เด็กๆว่าหนังสือพิมพ์ หรือว่าถุงใส่ขยะที่สามารถกันน้ำแล้วก็กันฝนได้ เด็กๆว่ารูปไหนคะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือถุงใส่ขยะนั่นเอง เมื่อเราเจอคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบรูปภาพได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับแบบฝึกทักษะในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นปะให้ตรงอย่าลืมนะคะ ลากเส้นโยงภาพ และคำสั่งที่2นะคะ เราก็จะวงกลมนะคะล้อมรอบวัสดุที่สามารถป้องกันฝนแล้วก็กันน้ำได้ เราจะวงแค่1รูปเท่านั้นนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกทักษะกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ด้วยค่ะ
เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกทักษะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งเป็นรูปภาพนะคะ เข้ามาในไลน์กลุ่มของน้องอนุบาล คุณครูแล้วก็เพื่อนๆรอชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ